อืมเบิ่งหยัง
แค่เขา
เป็นหยังแค่
แค่เขา ดังยาก ก็กราบสบายดีมื้อนี้ก็อยู่ช่องเสียนเมือง และมื้อนี้ก็มีคอนเทนต์อ่าสิมาต้มหมี่ให้ด็อกกี้กินแบบคนป่าเพิ่นว่าอ้ายอันนี้ก็แม่นหยังนี่เบิ่งไปเบิ่งมาก็คือขี้แมวแม่นหยังอันนี้โอ้ยแห้งโอดโอ้ยแม่นหยังอันนี้ ตอนนี้ตอนนี้ก็ผ่านไปห้านาที แต่ว่าทางด็อกกี้นั้น ดังไฟบ่ทันติดเพิ่นว่าเฮาสิได้แดกอยู่บ่ด็อกกี้
บ่เป็นตาสิได้แดก
โอ้ยติดพอแล้วติดพอแล้ว
กินดีหรอกอิหยังหั่นอุ่นติวะ
มันได้
แม่นแกงแกงวะ
มันขี้แมวเลย
แกงอิหยังเนี่ย
แกงบักอึ
แกงมันอื้อ
ขวดออกขวดออก
ขวดอิหยัง
เอาออกสิต้มหมี
บ่อุ่นอุ่นนี่อุ่นอีก
ต้มหมียังบ่กินแต่บ่
ก็กินเบิดสองนี่แหละเป็นตาแซ่บอยู่เลยแกงอื้ออืมมีไว้ไว้
ไวไวยื้อไวไวยื้อชีวิต
ไก่แล้ว
อ้ายแสบตาเว้ย
ไก่แล้ว เฮ็ดแบบเข้มๆออก
โอ้ยกิหาบัวมาหน่อยกิ
หืม
บัวบัว
แสบตา
โอ้ย ตายเลยกู กี้จับมาของมา
ฮ้อนฮ้อน
โทษโทษโทษมีความเลย อ่าสวย ฮ่าฮ่า ฮ่า
ชิมเบิ่งเป็นจั่งใดรสชาติ
ใส่ได้อยู่
อูมามิ เดี๋ยวซิมก่อน
เอาเลย ตักเข้ามาเลย บวงการเดียวเหรอ อ่าตังตัง อ่า
อืม
ใช่ป่ะ กินกินกิน เค้กหนึ่ง
อืม
ใช่ป่ะ
แซ่บแซ่บ
อาหารคนป่า สดสด โอ้ดูดูดูมึงเหรอ
อืม
กินมีก็อื้ออื้ออื้อเนาะมึงเจ็บตูดบ่
มันฮ้อน
เฮ้ย อืม ความแน่กูมึง
หืม
ขั้นกูตั้งในความแน่
ความ
ความเหรอ
หืม มึงเป่าหรือมึงเอียงเนี่ย
อืม
อืม
อืมบีบแน่สิวะ ดูบ่มีเว้ย
หืม
มาเกี่ยวบ่มาทูมา
นี่ก็ได้
อืม มันบูแล้วมันแสบหรอ
แซ่บแซ่บ แซ่บอี สุดจะได้บ้านกัน
อืม ข้านี่สดเอาสดเอาเว้ยกูสิบ่อิ่มนะ
แซ่บแซ่บ กินแนวนี้แหละมันจึงแซ่บ
อืม
ฮ้อน
พอปะ
พอ
มึงอิ่มบ่ กูอยากได้ข่าวเว้ย
เอาบ่
อืม เอ้ยคำหนึ่ง
แซ่บแฮง แซ่บคัก
แซ่บแซ่บ
อืมเบิ่งหยำอืม
อ่ะ แค่ครับ
เป็นหยังแค่
แค่ครับ ไอ
ปะถ้วยไว้ให้เขาล้างแหน่